ตอนนี้ก็ ออกมาเทสเหยื่อครับผมเป็นเหยื่อเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วครับผม นี่หน้าตากวนส้นตีนหน่อยครับ เหยื่อหมักตกปลากดนรินทร์ครับผม
ไม่อยู่
มากับช่างเจมแล้วก็ช่างโก้ลูกดอก อยู่ตรงนี้ครบแก๊งเลยครับผม เจม
วัดเลยวัดเองเลยโดนแล้ว
เอาจับหมุนหน่อยหมุนหน่อยแล้วมือเดียว
เฮ้ยย้ำ
นี่ครับ
เฮ้ยนี่ตัวเล็กอ่ะ
ตัวน้อยเหรอ
เฮ้ยไม่เล็กไม่เล็ก
ก็พอสมควรครับผม
ผมไม่เล็กนะครับผมพอได้อยู่
<laughs> นี่ครับผม ประมาณสัก20-30 นาทีครับผมที่ลงมาตกกันเนาะ ช่างเจมได้เยอะเอายกถังมาดูดิ
นะโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวจะหารถขิง
นี่ของช่างเจมนี่ดูตัวนี่ ช่างเจมก็รวม10ของผมก็ประมาณ10เหมือนกันครับผม ช่างโก้มัวตกปลาแดงครับผมเพิ่งเข้ามาตกปลากดด้วยกันเมื่อกี้นี้ โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม เหยื่อหมักตกปลากดนรินทร์ครับผม
นะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย
นี่นะตัวน้อยตัวน้อยยังมีเข้ามาเรื่อยๆครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ